ของพี่ถูกติดแล้วเอาของพี่โอ้เก่งเก่งเก่งเอาพี่ก็ได้แล้วน้องอันนา นั่นนั่นนั่น พี่องค์ก็ได้แล้วพี่องค์ พี่องค์ได้หนึ่งตัวแล้วน้องอันนาได้สองตัว โอ้ย
ว้าว
โอ้ โอ้
โอ้ยอย่า
โอ้เอาวางไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหน
เข้าไปทำไม
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ออกมาไม่เป็นไร
ออกมาดิ
เอา
อุ้ยหยังของหยังวันนี้
ไหน เข้าไปข้างในเลย
มันจะออกมาไหม
เดี๋ยวมันจะดิ้นใส่มือนะองศาไม่ต้องไปจับมันหรอก
พี่กบครับเอาออกไม่ได้ไม่ค่ะ
นั่นมดมด วางไว้ก่อนไม่พี่กบมาทำเอง
ว่าสิได้
โอ้ของพี่องค์ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ของ ผมซึม
หนูก็ใหญ่กว่า
มานี่
เออก็หนูใหญ่กว่า
มานี่ไป
<laughs> ก็ยอมเลยอ้าววางไว้อย่างนี้
กินแล้ว
วางไว้อย่างนี้นะ
เรื่องหาคน
ของพี่องค์
ตกก็ทำ
ของน้องกินหรือยัง
พี่องค์ได้หนึ่งตัวแล้วครับ
นี่ครับได้หนึ่งตัว เพิ่งหนึ่งตัวเองแต่หน้า ตึงกว่าครับ พอเถอะพอเถอะ
พี่องค์ได้หนึ่งตัวแล้วครับ
แต่ครับอุ้ยตัวนี้กินเร็ว
ไหน
อุ้ยปาก
โอ้
ขาดเลย โอ้ มาได้ตัวหนึ่งแล้วขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องอนาก็ได้อีกแล้ว
ให้กบแกะหน่อยครับ ถ้าของมันน่าแปลกๆที่
เดี๋ยว
นี่
มันลอย
ของผมปากขาด
เอาแล้วอยู่แล้ว
ไหนเอ้า
อ่ะไอ้บอมเล็ก
เอาเลย
น้องอนาก็ได้อีกแล้ว
แล้วพี่ช่วย
องศาช่วยน้อง
ไหนองศาหลุดหรือเปล่า
เอารถโอ้ยเสียดาย
โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วค่ะเอาใหม่
ตัวใหญ่มากหนามั้ย
หลุดแล้วค่ะเอาใหม่วางไว้
พี่กบของผมมันปากขาดเลยอ่ะ
วางไว้
ใช่ไหม
หนูวางไว้ก่อน
อุ้ยปลามันตายไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่ทำให้เดี๋ยวให้พี่กบทำให้ นั่นพี่องค์ก็ได้หนึ่งตัว
อันนาสองตัว นี่เอาหารู้จุดแล้ว พี่กบทำให้เมื่อกี้หนูเสียดายไหม เนี่ยของสาปลาปากฉีกเลย ของสาปลาปากฉีกเลย
สงสารเป็น ผีปากฉีกแล้วปลา
พี่กบใส่ให้หน่อย
เอาน้องก่อน
เอาผมก่อน
เอาน้องก่อน
เอาน้องก่อน
ตอนนี้พี่กำลังตีตื้นขึ้นมานะ
<laughs> ไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวก็ได้ทุกคนนั่นแหละ
หนูจะเอาคนเดียว
เอา
พี่กบครับพี่ครับ
แค่นี้ก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ